สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ สี่ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า สองตัวได้แก่ สามเจ็ด สอบผ่านกันไหมครับทุกท่าน มาครับ มาดูแนวทางของอาจารย์ที่เข้า ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกรมนะครับ ใบนี้ข้อมูลสองตัวด้านล่างชุดเต็ม แนวทางของอาจารย์มีเจ็ดสามนะครับ เข้าตัวกลับ หวยออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับ แนวทางของอาจารย์มีห้าสี่นะครับ ไปด้านบนเข้าตัวกลับ หวยออกหนึ่งสี่ห้า ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวของแอดยืนนะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งห้าสี่ทุกท่าน หนึ่งห้าสี่ก็ เข้าตัวกลับนะครับ หวยออกหนึ่งสี่ห้า สองตัวด้านบนของอาจารย์ชุดเน้นนะครับ อาจารย์ให้มาสองชุดมีห้าสี่กับเจ็ดสองนะครับ ชุดนี้ก็จะมีห้าสี่ที่เข้าตัวกลับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวกระดาษขาว แนวทางของอาจารย์มีสามเจ็ดนะครับ ลงไปด้านล่างตรงๆ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับ หรือว่าแอดนอหนูรู้เรื่อง ชุดสามตัวของอาจารย์ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ คำนวณได้เจ็ดสี่หนึ่งผิดไปตัวเดียว แต่ที่เข้าก็ข้อมูลล่างของอาจารย์นะครับ มีสามเจ็ดเข้าตรงๆ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ ให้มาเป็นแนวทางชุดเดียวก็คือเจ็ดสามเข้าตัวกลับนะครับ มาต่อกันที่แนวทางมัดรวมนะครับ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนได้ทั้งหมดเก้าชุดหนึ่งในนั้นสี่ห้าเข้าตรงๆเลยทุกท่าน ต่อมาก็แนวทางของแอดมาน้อยคอยรักนะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เข้าชุดรองนะครับ อาจารย์คำนวณได้เจ็ดสาม หวยออก สามเจ็ดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุด ส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้เจ็ด สองตัวมีสามเจ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของพ่อใหญ่วิทย์นะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มีสามเจ็ดตรงๆนะครับ ส่วนข้อมูลด้านบนของอาจารย์ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับคำนวณได้เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ สองตัวได้หนึ่งสี่นะครับ เข้าคู่สลับ ต่อมาก็สรุปด้านล่างของแอดขุนพิพรนะครับ ชุดเด่นของอาจารย์มีสามเจ็ดทุกท่านเข้าตรงๆนะครับ หวยออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนัน แอดนันตัวเด่นคำนวณได้สาม สองตัวมีเจ็ดสามทุกท่าน มาตัวกลับนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเนนแก้วนะครับ ข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์มีห้าสี่นะครับ ไปด้านบนเข้าตัวกลับ ต่อมาก็แนวทางของแอดต้นสนนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้สาม สองตัวมีเจ็ดสามทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ มีเจ็ดสามทุกท่านมีเจ็ดสาม ต่อมาก็ข้อมูลบนของแอดแสงเดือนนะครับ แนวทางของอาจารย์มีห้าสี่เข้าตัวกลับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ที่เข้า ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ